สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ม.กรุงเทพนะครับผม เรากำลังจะทำภารกิจ ตามหาดอกไม้ให้บัณฑิตจบใหม่นะครับผม เราจะเดินไปดูข้างนอกมหาลัยก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่าว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ามหาลัยแล้วนะครับผม ข้างหน้าจะเป็นซุ้ม ขาย ของแสดงความยินดีให้กับนักศึกษาเอ้ยไม่ใช่บัณฑิตจบใหม่นะครับ นี่ สิ่งที่ผมตามหาผมอยากได้ดอกไม้สีขาวสีฟ้าสวยๆ คนเยอะนิดนึง
เอาเนี่ยหนึ่ง300อ่ะสแกนได้ปะ
เฮ้ย ช่อนี้สวยนะเนี่ย
ได้แล้วครับข้างล่าง2 5ข้างบนช่อใหญ่400ครับ
เจอสิ่งที่น่าสนใจแล้ว เดี๋ยวขอดูข้างในหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววนกลับไป สิ่งที่ผมสนใจ เอาละเอาละ ผมสนใจร้านนี้แหละ
ถามได้นะครับรูปหล่อขนาดนี้จ้า
สอบถามได้จ้ะ400 250 บาทจ้า
อันนี้400เหรอครับ
จ้า กุหลาบทานตะวันไฮเดรนเยีย400 บาทจ้าช่อใหญ่กุหลาบช่อเล็ก250 บาทจ้ามีอยู่ช่อเดียวนะ
ผมเอา อันนี้แล้วกัน
ได้จ้า
เป็นสแกนจ่ายนะครับ
ได้เลยจ้าสแกนตรงนี้เลยจ้ะ
เดี๋ยวสแกนจ่ายตังค์ก่อนนะครับ
จ้าถ่ายรูปสวยจ้าลูก ก็แบงก์ก็มีนะน้องได้ครับโอเคได้แล้วลูก
ตอนนี้เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนั่นคือดอกไม้ สีฟ้าและสีขาวสวยงาม ปั๊บ หมดแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม เราก็ได้มาแล้วนะครับผมดอกไม้สำหรับบัณฑิตจบใหม่นะครับผมภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นแล้วที่เหลือก็แค่รอบัณฑิตลงมาหาแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาไปรับ บัณฑิตจบใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเรารอญาติอีกนิดนึงแล้วก็จะไปเจอบัณฑิตกันข้างหน้านะครับผม ตอนนี้เราอยู่ข้างหลังนะครับผม นี่ครับ ญาติๆรอ ไปรับบัณฑิตของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเจอข้างหน้านะครับ เอาละครับบัณฑิตของเรา <laughs> มอบรางวัลให้กับบัณฑิตจบใหม่นะครับ
ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรครับ <laughs> อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มมองกล้องหน่อยสิ รับแบบเต็มไม้เต็มมือแล้วครับข้าง เดี๋ยวเราไปให้ของ บัณฑิตจบใหม่ข้างหน้ากันดีกว่าครับ